ากเรี่ยวแรงที่ฉันมี ไม่อาจรั้งเธอไว้ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AumAun Channel นะคะ และในคลิปนี้ก็จะมา reaction เพลง Thousand and More ของ
และไม่มีทางได้พบกันอี
Morr จาก Scorpion นั่นเอง
ก
ดูจากภายนอกที่เราทายว่าอบอุ่น
ทำได้เพี
ก็ว่าอบอุ่นอยู่นะ
ยงนั่งเสียใจ
อืม ภาพหน้าปกแล้วจะเป็นแบบเหมือนเศร้าๆ
และเมื่อไรที่ร่องรอยของความเจ็บ
เหมือนจักรวาลทุ่งดอกไม้โดดเดี่ยวเดียวดาย
ช้ำเริ่มจาง
อันนี้แค่เดาจากรูปนะงั้นไปดูกันดีกว่า
หายไป
ว่าจะเป็นแบบที่เราทายไว้ไหม
ตอนนั้นคงได้พบกันอีก
อืมดนตรีอย่างนี้ ขึ้นในเปียโนแบบนี้ จะเศร้าไหมนะ หมอ Thousand and more
รอยยิ้มหัวเราะไออุ่นกอดนั้น ทำให้ฉันคิดถึงเธอแสงแดดยามเช้าตอนเราตื่น นอน
อืมเสียง
น้ำเสียงของเธอที่เอ่ยปากถาม
ขนลุกแล้วอะ ไม่ขนลุกใหญ่นี่เนี่ย
เป็นไงมาเธอเหนื่อยไหมฉันยังคงคิดถึงมันอยู่ทุ
เนี่ยเหมือนอนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งเลยอะ
ก วัน
แบบเป็นเอ็ม
แล้วภาพจำนั้นยัง
วี เพของอนิเมะเรื่องหนึ่งอะ
ไม่ไปไหนในหัวใจ
อืมภาพสวยมากเสียงก็เพราะ
ของฉัน ไม่เคยเลือนปาดน้ำตาแล้วต้องเดินต่อไป ได้แต่หวัง
อืม
หากเรี่ยวแรงที่ฉันมี
เสียงสื่ออารมณ์มาก
ไม่อาจรั้งเธอไว้ได้
อืม
และไม่มีทางได้พบกันอีก คงทำได้เพียงนั่งเสียใจ และเมื่อไรที่ร่องรอยของความเจ็บช้ำเริ่มจางหายไป ตอนนั้นคงได้พบกันอีก
อืมแล้วก็มันจะ มาเป็น family อย่างนี้อีกแล้วอะแบบพี่น้องอะ อืม เป็นคนที่ร้องไห้กับอะไรอย่างนี้แบบ family แบบนี้มากเลยอะ
เรื่องราวร้อยพันที่ผ่านมาให้เวลาเยียวยาแผลหัวใจ จะได้เจอนิดเดียวคงดีแค่ไหนแค่เจอเธอใน ฝั
อืม
น จะอ้อ วนกี่ล้านปี ก็ไม่อาจรั้งเธอไว้ได้อีกวันเวลาคงไม่หวนคืนอีก คงทำได้เพียงนั่งเสียใจ และเมื่อไรที่ร่องรอยของความเจ็บช้ำเริ่มจางหายไป ตอนนั้นคงได้พบกันความเป็นจริงที่ไม่มีเธออยู่ จะทำยังไงก็คิดถึงเพียงแต่เธอภาวนาให้ยิ้มได้เหมือนเดิมได้มีความสุขอีกครั้ง
อืม เราว่าเพลงนี้
หากเรี่ยวแรงที่ฉันมี ไม่อาจรั้งเธอไว้ได้อีกและไม่มีทางได้พบกันอีก คงทำได้เพียงนั่งเสียใจ และเมื่อไรที่ร่องรอยของความเจ็บช้ำเริ่มจางหายไป ตอนนั้นคงได้พบกันอีกและสุดท้ายคงได้พบ
โอ้โห
จะทำยังไงก็คิดถึงเพียงแต่เธอ
โอ้โห
ภาวนาให้ยิ้มได้เหมือนเดิมได้มีความสุขอีก
โอ้เพลงนี้ เศร้ามากเลย คือเป็นคนที่ร้องไห้อะไรง่ายเกี่ยวกับแบบครอบครัว family แบบอย่างนี้อยู่แล้วไงแล้วยิ่งเป็นอย่างนี้หืมแล้วเสียงสื่ออารมณ์มากเลยอ่ะ เหมือนแบบเกิดขึ้นจริงๆอ่ะโอ้โห เพิ่งสังเกตเพลงนี้ว่ามอทำไมถึงชื่อมอที่แท้นี่เขาเหรอเขาเหมือนวัว มูฟออนไม่ได้ ก็ก็เพลงนี้แบบว่าสื่ออารมณ์มากเลยนะคือแบบเสียงเศร้ามากเลยอ่ะแล้วแบบดนตรีขึ้นมาก็รู้เลยว่ามันต้องเพลงแบบ ซึ้งๆเศร้าๆอ่ะภาพก็สวยเหมือนเดิม ภาพสวยจริงแล้ว เนื้อเพลงคือเขียนดีมาก แบบแล้วเสียงแบบทรงพลังเหมือนกันนะ นั่นแหละก็พูดนั่นแหละกี่รอบแล้วยัง โอเค ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
และสุดท้ายคงได้พบ